Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทธาราครับ กับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวกับงาน NARS Made Your Blush Event เปิดประสบการณ์การปัดแก้มที่คุณจะต้องหลงรักอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับผมจะไปสัมภาษณ์สองสาวสุดฮอตนั่นก็คือคุณฟรีนสโรชากับคุณเบ็คกี้รีเบคก้าว่าเขาจะมีลีลาการสะบัดแปรงปัดแก้มพัวพัวพัวปังขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยกันดีกว่าฮะ
อ๋อใจหวิว เยี่ยมมากแม่ อุ๊ย สวยสะดุ้ง เริ่มเลย
เพลงสะบัดแปรงปัดแก้มฟาดฟาดแล้วก็ต้องมาเมาส์กับสองสาวสุดฮอตน้องฟรีนน้อง
เยี่ยมมากแม่
Becky เอาฟาดฟาด
สวัสดีครับคุณฟรีนคุณ Becky ครับผมเนื่องจากวันนี้เป็นงานของ NARS ต้องถามเลยว่าปกติแล้วได้มีโอกาสแต่งหน้าเองบ้างไหม
ยังไงเซะ
ไม่บ่อยค่ะติจะไม่
แต่งบ้างเนาะอืม
ไม่ค่อยได้แต่งใช่
อืมพอเราไม่ได้แต่งบ่อยปุ๊บถ้าแต่งเองมันใช้เวลานานไหม
no
แป๊บเดียว
หนึ่งนาทีสองนาทีค่ะใช่
แล้วพอแต่งหน้ามันก็จะต้องมีการปัดแก้มมีท่าปัดแบบว่าปังๆฟาดฟาดไหมอะไรอย่างนี้ เอ้ยฟาดแบบว่าเบาๆน่ารักน่ารักแอีบรู้มาว่าเมื่อกี้แต่ละคนมีการปัดแก้มไม่เหมือนกันด้วย
หวานเจ๊ยบ เอาแล้ว
ใช
อืมใช่
ของฟรีนอาจจะปัดแบบเป็นลูกนี้ลูกลูกตรง
่
อืม
นี้ของแกมใช่เป็นเชอรี่แดงๆน่ารัก
อุ๊ย สวยสะดุ้ง
เบกกี้ครับ
ของหนูจะแบบ fierce fierce หน่อยก็คือจะแบบอย่างนี้
ฟาดมาเลยตรงนั้นเอ่อให้เห็นแบบว่ากรอบหน้าชัด
ใช ค่ะ ใช่หน้า fierce fierce ขึ้นหน้า fierce fierce ขึ้น
ตัวตึง
ๆแล้วถ้าวันนั้นหาช่างไม่ได้จริงๆเคยมีโอกาสได้แต่งหน้าให้กันไหม
ยังไงเซะ
มีบ้างตอนแรกๆที่แบบเป็นเป็นช่วงแบบเติมลิปเติมอะไรกันเอง
อืมอ๋อ เออใช่
คะคะคะ
พอแต่งกันเสร็จแล้วถ้าหันหน้าไปมองกระจกคำแรกที่จะพูดก็คือ
สวย
สวยสวย
สวย
สวยสะดุ้ง
ฟาดมาขนาดนี้แล้วยังไม่หมดครับคุณผู้ชมช่วงหน้านะครับเห็นมาว่าทั้งคู่ได้ไปเทศกาลหนังเมืองคานมาด้วยจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าครับ
สะบัดแปรงฟาดฟาดที่หน้าและจบที่คำว่าสวยแบบตัวแม่กันเลยทีเดียวพักสักครู่และช่วงหน้ามาทอกันต่อกับเทศกาลหนังเมืองคาน
ตัวตึง
Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับสองสาวสุดฮอตเอ้ยละฮอตอะไรขนาดไหนก็ไม่รู้ละแต่ที่รู้ก็ฮอตไปเดินเชิดบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานแล้ว
อุ๊ย สวยสะดุ้ง เต็มคาราเบล
เห็นว่าทั้งคู่ได้ไปร่วมงานเทศกาลหนังเมืองคานด้วยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมอ่ะงานใหญ่ขนาดนี้
มากๆเลยค่ะใช่แบบ
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ
อืม
แล้วเราแบบว่ารับมือกับการตื่นเต้นยังไงบ้าง
ยังไงเซะ
ก็ทำเต็มที่
ใช่ทำให้เต็มที่แต่ก็มีการทำกันบ้านเยอะมากๆเหมือนกัน
ใช่
อืม
เชื่อแล้ว
ซึ่งวันนี้ครับเราจะจำลองสถานการณ์ตรงนี้เหมือนเป็นพรมแดงเลยให้ทั้งคู่เดินแล้วมีตากล้องอยู่พร้อมไหมฮะหนึ่งสองสามไปครับ
เอาแล้ว
เฮ้ยขอกล้องทางซ้ายหน่อยครับ ตากล้องทางขวาครับ เอ้ยปังมากยังไงก็เอาอยู่โอ้โหยังไงนะเอาอีกเอาอีก
หวานเจี๊ยบ
ปังมากจริงพูดถึงเรื่องภาพยนตร์ได้ข่าวว่าเห็นทั้งคู่เนี่ยไปเล่นภาพยนตร์ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วยเรื่องนั้นก็คือ
ยังไงเซะ
ยูเรนัสสองสามสองสี่ยูเรนัสสองสามสองสี่
ยูเรนัสสองสามสองสี่ยูเรนัสสองสามสองสี่
ตัว
ค่ะ
ค่ะ
หุยชื่อแบบว่าดูแบบแฟนตาซีดูปังมากมันคือยังไงฮะ
ตึง ยังไงเซะ
เกี่ยวกับดวงดาวนี่แหละยูเรนัสสองสามสองสี่ก็คือเป็นเกี่ยวกับความรัก ยังไม่รู้ความรักจริงไหมนะ <laughs> ก็เป็นหนังอวกาศไทยเรื่องแรกค่ะ
เยี่ยมมากแม่
เห็นแบบว่าออกไปถึงดวงจันทร์ดวงดาวอะไรอย่างนี้
แล้วก็ลงใต้ลึกทะเล
อืมถ้าสมมุติทั้งคู่ได้ขึ้นมาบนดวงจันทร์แล้วต้องไปเป็นตัวแทนของชาติไทย
ไปเลย
เอาแล้ว
ไปปักธงนะบนดวงจันทร์ขอท่าเดินไปปักธงตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมเดินด้วยหนึ่งสองสาม
เริ่มเลย
ปักธงฮืด เออเฟียนมากจริงๆสุดท้ายครับให้ฝากผลงานอื่นๆให้ได้ติดตามอะไรกันบ้างครับทั้ง
ความป๊อปเป็นศูนย์
ก็
คู่
ยังไงแซะ
ฝากปิ่นภักดิ์ละกันเป็นซีรีส์พีเรียดนะคะ
เป็นพาร์ทค่ะ
ของพวกเราสองคนแล้วก็ยูเรนัสสองสามสองสี่ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับฝากติดตามกันด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ